ครับเจ้าของงานมานั่งเฝ้าผักนะครับผม เจ้าของงานวันคล้ายวันเกิดนะครับผม ได้ของขวัญนาฬิกาด้วยนะ พี่บาสซื้อให้นะครับผม โอ้ยนี่นะครับ คนนี้ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมานะครับนี่นะครับผม นักร้องนะครับ จ้างมานะครับ วันนี้จ้างมาส่วนตัวเลยครับ มีผู้สาวมาเพิ่มนะครับผม คนนี้นี่มีประโยชน์มากเลยนะครับแผนกย่างโอ้โหถ้าไม่งั้นไม่ได้กินเลยนะวันนี้กับแก้มไม่มีเลยนะอ่ะอันนี้เพิ่งมานะครับ ต้องมอมมาเยอะๆนะครับคนนี้ครับ อันนี้คือเค้กของเรานะครับที่บอยซื้อมานะครับผม นี่นะครับ บ้านนี้ก็มีเค้กนะครับ มีเค้กแตงโมกับขนมเค้กนะครับผม เฟิร์นเธอมาทำอะไรฮะเอาไม่มีใครร้องเพลงให้เป่าแล้วเหรอขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีอะไรจะบอกทุกคนไหมอ้าวนี่ครับ เค้กแตงโมผ่าแล้วนะครับผมตอนนี้ นี่นะครับ ได้ทิปด้วยนะครับผมนักร้อง นี่นะครับเจ้าของวันเกิดนะครับพี่นิดสวัสดีนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาในป่าเช่นเคยนะครับ วันนี้มาร่วมงานวันเกิดพี่นิดนะครับผมมาย่างกินกันเล็กน้อยนะครับ ก็สนุกสนานนะครับ วันหยุดด้วยนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับผมนี่นะครับ คนนี้ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมานะครับ เมาแล้วนะครับ ตอนนี้เขายังไม่ได้กินกันเลยนะครับ แต่ว่าเมาคนเดียวนะครับนี่นะ
กระเพาะว่างกระเพาะว่างล่อไปขวดเดียวเหี้ยเมา
เขายังไม่ได้กินกันเลยนะครับ คนนี้นี่เมาอยู่คนเดียวเลยนะครับเนี่ย
เมาแดกกูเมาแดกไงฮะ
ครับเจ้าของงานมานั่งเฝ้าผักนะครับผม
ใช่เจ้าของงาน
เจ้าของงานวันคล้ายวันเกิดนะครับผมนี่นะครับได้ของขวัญนาฬิกาด้วยนะพี่บาสซื้อให้นะครับผมโอ้ยอันนี้ก็มาเมื่อไหร่ก็ต้องหาปลาอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่สนใจอะไรเลยนะครับผมเนี่ยอันนี้ลูกอะไรครับเนี่ย พี่ขมลูกระเบิดเหรอโอ้ยอันนี้ยังเล็กนะเนี่ยของผมใหญ่กว่านี้อีก
ไข่ใช่ไหม
<laughs> พี่บาสขอปลาหน่อยนะได้ไหมไม่มีไม่มีแล้วแล้วตกปลาทำไมเนี่ยไม่มีแล้วตอนนี้เวลาประมาณหกโมงกว่าแล้วนะครับผมก็ยังไม่มืดนะครับที่เกาหลีนะครับ ก็ยังสว่างอยู่นะครับผม พี่เชอร์เมาหรือยังครับ
ยังครับ
นี่
เพิ่งขวดแรก
ครับผม แต่โกนี่ไม่เหลือแล้วนะเมาแล้วนะครับผมติดลมอันนี้อันนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับผมถ้าขาดนี่กับแก้มไม่ได้กินเลยนะครับ ทุกงานเลย
ไม่
โก้เบาๆนะยังอีกนานนะราตรีนี้ยังอีกยาวนานนะ
เอาชั่วโมงเดียวพอเอาชั่วโมงเดียวเดี๋ยวหามกูกลับบ้านด้วย
<laughs> ก็ตอนนี้ก็ยังมากันไม่หมดนะครับ เดี๋ยวก็น่าจะมากันเรื่อยๆนะครับผมย่างกินกันสนุกสนานนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะครับ คนแรกที่เมานะครับ คนนี้นะครับ เมาตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ ยังยังเมาอยู่เลยนะครับผม เมายังครับเมายังครับพี่โซ
อ้าวอ้าวอ้าวได้แล้วได้แล้ว
ยังครับยังครับกำลังได้ที่ครับ
ได้ต่อมา
เมายังครับพี่ตูน
อาคาเชียงรายครับอาคาเชียงราย
เหมือนเธอ
อันนี้นะครับยังไม่ได้กินเลยนะผม ย่างอะไรครับเนี่ย
ไร
ย่างไส้คอหมูย่าง ลิ้น
นี่นะครับอันนี้แผนกย่างนะครับผม ดีนะครับมีสองคนนี้มาช่วยนะครับถ้าไม่งั้นกับแก้มไม่มีเลยนะครับวันนี้นี่เตรียมทำอะไรครับ
ก็อยากจะนั่งกินซื่อๆเหมือนเขาเด้นี่นี่
บ่นนะครับบ่นนะครับ
อย่านั่งกินเฉยๆอ่ะ
นี่ไม่ทันแล้วครับผมย่างตั้งแต่ตอนแรกก็ต้องย่างให้จบงานเลยนะครับ นี่นะครับผมนักร้องนะครับ จ้างมานะครับวันนี้จ้างมาส่วนตัวเลย เนี่ยครับมีผู้สาวมาเพิ่มนะครับผม พี่บาสวันนี้เมาไม่ได้นะครับต้องเป็นเจ้าภาพที่ดีนะ ตอนนี้ก็เริ่มดึกกันแล้วนะครับผม คนนี้นี่มีประโยชน์มากเลยนะครับแผนกย่างโอ้โหถ้าไม่งั้นไม่ได้กินเลยนะวันนี้กับแก้มไม่มีเลยนะ
บอกอย่านั่งเฉยๆบ้างก็ไม่
นี่อันนี้นะครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยเมาแล้วก็นอน
มาเพื่อเมามาเพื่อเมา
ตื่นแล้ว อันนี้ก็ช่างไฟส่วนตัวนะครับคนนี้ทำเกี่ยวกับไฟอะไรอย่างเงี้ยระบบไฟนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มดึกกันแล้วนะครับ แต่เราก็ยังอยู่อีกนานนะครับ เอาแสนสองจบแล้วเหรอโอ้โหกำลังถ่ายอยู่เนี่ย เมาหรือยังครับ
วันนี้จะไปหมอดู
นี่พี่ตูนขอขอ
ตัวใหญ่ ถามฉันว่ากลัวบ้างไหมฉันไม่เคยกลัวครับ
อาโซต้องมาแล้วนะเสียงร้องต้องมาแล้วนะ
เท่าไรแค่แสนสองเอง
อันอันนี้เพิ่งมานะครับต้องมองมาเยอะๆนะครับคนนี้
โอ้
กินบ้างกินบ้างไม่เออไม่ใช่ย่างอย่างเดียว นี่นะครับโหแผนกย่าง
ถ้าเราปวดเมื่อยจงไปหมอนว
ฮะ
ด
ถ้าถือไปได้ก็ถือไป
เอาพี่ตูนร้องดิ
ไม่ไหวแล้ว
พี่ตูน
ไอ้วิมึงชอบเหรอ
ที่นี่เรามีแผนกหมดเลยนะครับอันนี้ช่างไฟนะครับอันนี้ก็แผนกย่างนะครับ ส่วนคนนี้ entertain นะครับผมก็มั่วซั่วไปหมดนะครับคนนี้
ส่วนคนนี้เป็นแดงอย่างเดียว
อันนี้ก็แผนกแบบว่าคุมเครื่องเสียงอะไรอย่างนี้นะครับผม คนนี้
อันนี้แผนกใส่โจ๊ะเอาจวด
อัน ถ้าคนนี้เจ้าเออเจ้าของที่นะครับเจ้าของที่มาเออมาคุมนะมาคุม
ใส่จวดอย่างเดียวใส่จวด
ส่วนอันนี้เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับอันนี้ไม่มีใครกล้าไปยุ่งนะครับผมคนนี้ นี่นะครับอันนี้คือเค้กของเรานะครับพี่บอยซื้อมานะครับผม
เค้กแตงโมเค้กแตงโม
เค้กแตงโมนะครับเพราะว่าซื้อเค้กมาก็ไม่มีใครกินนะครับซื้อแตงโมดีกว่านะครับเพราะว่าแตงโมเดี๋ยวก็ได้กินกันนะครับผม นี่นะครับผมโอ้โห
เออฉันบอกว่าเธอเอาขึ้นไม่ได้
นี่นะครับผม มาสะพายพี่นิดนะครับผมเดี๋ยว
โอ้โหทำไมใหญ่จัง เนี่ย
นี่นะครับ
ก็ด่า ไปไปไป
เค้กเค้กแตงโมนะครับเพราะว่าซื้อเค้กมาก็ไม่มีใครกินนะครับซื้อแตงโมมาให้เป่าดีกว่านะครับจะจะได้กินกันทุกคน นี่นะครับบ้านนี้ก็มีเค้กนะครับ
มาสุยาขวาที่ขวานว่ะ
เพชร รายงานตัวหน่อย นี่นะครับเราจะเอาไปเป่าด้วยกันนะครับผม
เทียนเหลือป่ะเทียนเหลือป่ะ
นี่ไง
เค้กแตงโมกับเค้กขนมนะครับเราจะเอาไปเป่าด้วยกันนะครับผมนี่นะ
กิ่งไม้มาดิเอาหักไว้ไว้หักกิ่งกิ่งไม้หน่อย
มีเค้กสองก้อนนะครับตอนนี้
พอแล้ว
มีเค้กแตงโมกับ เค้กขนมเค้กนะครับผม
โอริโอนะจ๊ะ
เฟิร์นเธอมันทำอะไรฮะ
แล้วเธอใช้อะไรเมื่อกี้
ไม่ใช่ไม้
ก็มาเป็นตัว
กิ่งไม้ กิ่งไม้แข็ง
มาไม่ใช่ไม่ใช่จะได้บัว
เออเออได้อยู่อย่างเงี้ย
ดอกหมดแล้วไม่ต้องหัก
ไป เดี๋ยวค่อยไปจูตรงตรงนู้นไป
ไปสิโอ้ยคนถือเค้ก
มาดิ
To you Happy birthday
นี่นะครับ
แม่คุณเต้นใจเพลงเยอะไปอ่ะ
ไม่เด็ด
เลยกีตาร์ขึ้นมาเลย
นี่นะครับผม
เอาเป่าเลย เป่าเลยมันจะดับแล้ว Happy birthday to you
เอาไม่มีใครร้องเพลงให้เป่าแล้วเหรอ
แตงโมแตงโมแตงโม
เอาพี่เอาพี่นิดรับดอกไม้ด้วยพี่นิด
ขอให้รวยๆนะจ๊ะ ดอกไม้ค่ะ
ใหญ่เหมือนหน้าเลย
เฮ้ยเขายกไม่ไหวแล้ว
พี่เบ้าเว้ยแตงโมใบเจ้ามาบาช่วยเจ้
มะพร้าวน้ำหอม
เอาพี่นิด ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ นี่นะครับทุกคนมาร่วมงานวันเกิดพี่นิดหมดเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับมาร่วมงานวันเกิดพี่นิดหมดเลยนะครับ นี่ครับ เค้กแตงโมผ่าแล้วนะครับผมตอนนี้
อะไรอะไรเห็นอะไร
นี่นะครับได้ทิปด้วยนะครับผมนักร้อง เอาชูด้วยชูด้วยชูด้วย
ชูชูชู
นี่นะครับได้ได้ทิปพันหนึ่งนะครับผมโอ้โห
ไม่ธรรมดาเว้ย
นี่นะครับผม
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ทุกคนมาร่วมงานวันเกิดพี่นิดนะครับ นี่นะครับเจ้าของวันเกิดนะครับพี่นิด พี่บาสเมาไม่ได้นะต้องเป็นเจ้าภาพที่ดีนะ โอ้ยพี่นิดมีคนมาร่วมงานวันเกิดพี่เยอะมากเลยนะวันนี้
เรายังไม่ได้เตรียม
อ้าวมีอะไรจะบอกทุกคนไหมอ้าว
หาที่วางแตงโม
บอกว่าขอบคุณค่ะ แค่นี้แหละ
อ่าโอเค